แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ที่ติดตามรับชม จะพาทุกคนมาดู จักรยานเสือหมอบ ของ บี เอ็ม ซี นะครับ ตัวนี้ทีม Machine เอส แอล อาร์ ศูนย์สาม นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นคาร์บอนทั้งคันเลยนะ คาร์บอนชุดขับของเขาคือ SRAM FORCE นะครับ SRAM FORCE ก็ ยี่สิบสอง speed นะครับผม ลองจากเรสนะครับ อันนี้ groupset เต็มกรุ๊ปนะครับ ยกเว้นอ่า ขาจานนี้จะเป็น Dura-Ace อันนี้มา up ทีหลังนะ แล้วก็เป็นใบจานโรเตอร์นะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ เจ็ดกิโลนะครับ เห็นเจ้าของรถบอกว่าอยู่ประมาณ เจ็ดกิโลหน่อยๆนะครับ เบาทั้งนั้นเลย ก็คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนสายเกียร์นะครับ สายเกียร์ก็คือตีนผีหลังนะครับ ตีนผีหลังตัวนี้เนี่ย สนิมกินก็คือรถจอดนานนะครับ จะเปลี่ยนยังไงถ้าเป็น SRAM นะ ส่วนมากใครที่ดูช่องผมก็จะเห็นแต่ Shimano เยอะเลยนะ มาดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับ shifter ของอ่า SRAM FORCE เนี่ยการทำงานของเขามันจะแตกต่างจาก Shimano นะครับ ก็ จะเป็นลักษณะของการกดอ่าตรงเนี้ยเกียร์นี่ใช้ก้านเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเบรก อันนี้กดไม่ได้นะครับ อยู่คงที่ตัวก้านใหญ่นี่นะ แต่ถ้าเป็นของ Shimano ก็คือถ้าเราจะขึ้น เฟืองหลัง นะครับ เฟืองเฟืองหลังที่ขึ้นใบสูงนะครับ เราก็จะกดก้านใหญ่ใช่ไหม กดก้านใหญ่ตรงเนี้ย นะครับ กดเข้าไปลักษณะนะครับ แต่ของ SRAM เนี่ยก็คือกดตัวเดียวนี่แหละ ใช้ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวเดียวเนี่ย เอาเกียร์ขึ้น เอาเกียร์ลงใช้ตัวเดียวนะครับ แต่จะอยู่ที่จังหวะการกดนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการลดเกียร์ลงมานะครับ ลดลงมาที่เฟืองเล็กๆนะครับ ใน shifter หลังนะครับ ก็จะใช้วิธีการกดครั้งเดียวนะครับ แต่กดลงครั้งเดียว เกียร์จะก็จะขยับลงทีละหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการกดขึ้นนะครับ ก็ให้กดลึกเข้าไปนะครับ แก๊กแก๊กสองครั้งนะครับ เกียร์ก็จะขึ้นไปนะครับผม มันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้นะครับ บางทีผมก็เองผมเองก็กดกดแล้วก็งงก็มีเหมือนกัน <laughs> ให้เราทำการคลาย สกรูที่ทำหน้าที่จับสาย เคเบิลนะครับนี่คลายออกนะครับผม และตรงนี้ก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนเส้นใหม่เราก็ตัดเลยนะ ผมจะตัดเลยตรงนี้ แก๊ปนี่นะครับ ดึงสายออกจาก ชุดของตัวตีนผีนะครับ ตรงนี้ก็ดึงออกได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราทำการดึงดึงยางยางฮูดเนี่ยครับยางปิดฮูดขึ้นนะครับ แล้วเราจะเห็นรูนี้ เนี่ยรูตรงนี้นะครับ เราจะทำการสไลด์เคเบิลนะครับ ให้ หัวมันหลุดออกมานะครับผม อ่านะครับ หรือว่าแทงแรงๆก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเขี่ย เขี่ยหัวตัวนี้ให้มันหลุดขึ้นมาจากขอบพลาสติกนิดนึงนะครับ แล้วหัวมันจะโผล่ออกมา เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอาหัวตัวสายเคเบิลนี้ออกมาได้นะครับ เนี่ยนะครับ ดึงออกมาเลยนะ ทริปเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะปลดสายเคเบิลออกนะครับ ให้เราทำการ กด shifter เนี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งเฟืองเล็กสุดนะครับ โดยที่เราเอามือเนี่ยดึงเคเบิลไว้นะครับ ดึงไว้นะครับ แล้วเราทำการกดนะครับ กดตัวนี้ให้มันให้มันอยู่ในตำแหน่งเล็กสุดนะครับ อย่างเช่นว่าเราอาจจะอยู่ในในช่วงของอ่าเกียร์เกียร์ที่มันอยู่เฟืองสูงนะครับ ก็ให้เราเอามือดึงเคเบิลไว้นะครับ แล้วก็กดอันนี้ลงทีละหนึ่งเห็นไหมครับ แท็กเนี่ยนี่ครับ ดูดูมือฝั่งนี้ผมนะ มันจะค่อยๆเลื่อนลงเห็นไหมครับ เนี่ยเลื่อนลงทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ก็คือเราลดลดลงให้เยอะที่สุดนะครับ ให้มันแบบ เหลือเฟืองเล็กสุด เพราะว่าอะไรเวลาเราสอดสายเคเบิลอ่ะมันจะได้ง่ายรูมันจะได้ตรงนะครับ เราจะได้สอดสายเคเบิลตรงนี้มันง่ายๆหน่อยนะครับ ดูทุกคนเห็นอะไรไหม ที่หัวน็อต สนิมนะครับ สนิมกินนะครับ ดูปลายสายนะเห็นไหมสนิมกินนะครับ หลายจุดเลยนะครับ หลายจุดเลย เห็นไหมตัวเฟืองด้านในดีที่มันสปริงยังไม่ขาดยังไม่หักออกจากกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นความโชคดีของเจ้าของรถนะครับ เนี่ยสนิม ผมก็จะใช้ วิธีการทำความสะอาดให้นะครับ ผมจะใช้คลีนเนอร์ที่แห้งเร็วนะครับ ทำความสะอาดตัวนี้เป็นที่จริงมันเป็นสเปรย์ล้างบอร์ดนะแต่ว่ามันก็ทำความสะอาดสนิมได้ในระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาน้ำยาพวกโซเนกมาละลายสนิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉีดไปก่อน ตัวนี้เป็นตัวทำความสะอาดนะดีมากนะครับมันจะออกเย็นๆนิดนึงนะครับ โซเนกโมโซทูออยนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับผม มาดูสนิมทุกคนที่มันหยดออกมาดู มันหยดออกมาติ๋งๆอ่ะ ล้างได้จริงนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหม สนิมนะครับเนี่ย เนี่ยละลายออกมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย ตรงที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือตรงเนี้ย ตรงที่คำว่า reach เนี่ยนะครับเห็นไหมหัว หกเหลี่ยมจะไปแล้วเนี่ย จะไปแล้ว โอเคนะครับทุกคนก็ได้สลิงตัวใหม่มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็น หัวหมุดแบบนี้นะครับ นี่หัวหมุดแบบนี้หัวหมุดเล็กนะครับ เราใช้หัวหมุดเล็ก บอกร้านเขาก็ได้ครับว่าสายเกียร์ครับผมสายเกียร์ ก็ใช้ได้ทั้งชิมาโน่ทั้ง SRAM นะครับ ใช้สายเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ทำการร้อยเข้าไปในรูนี้นะครับ เนี่ยรูนี้เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ เนี่ยรูนี้นะสไลด์เข้าไปเลยนะครับ แล้วมันแล้วมันก็จะทะลุมาที่ สายตรงนี้เลย นะ อันนี้สำหรับใครที่ไม่อยาก ไม่อยากถอดนะ ไม่อยากถอดแฮนด์นะครับ <laughs> ไม่อยากถอดผ้าพันแฮนด์นะครับ ดึงสายนะครับ ให้มันจมเข้าไปเนี่ย ดึง เก็บเก็บหัวตรงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยให้มันดังแก๊กนะครับข้างในนะครับ ในส่วนของตัว จับสายนะครับ นี่นะครับ มันจะมีปลอก ถ้าเป็นสายเปลือยเนี่ย เฟรมตัวนี้คือสายเปลือยไม่ได้ซ่อนสายนะครับ มันก็จะมีปลอก บังคับสายแบบนี้นะครับ นี้เราก็ ถอดออกมาก็ได้นะครับ มาร้อย ที่สำคัญคืออย่าให้ปลายสายแตกนะครับ ปลายสายอย่าให้แตกนะครับ ถ้าแตกนี่ มันจะร้อยสายยากนิดนึงนะ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แน่นๆ ย้ำว่าทุกจุดต้องอ่าแน่นๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราตั้งเกียร์เนี่ยมันจะไม่ได้ตั้งหลายครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าสายเข้าไม่แน่นเนี่ย มันจะต้องเสียเวลามาดึงสายใหม่ ให้หัวมันเข้าไปแน่นนะครับ เพราะว่าระยะของตีนผีมันมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ที่จะต้องดูคือจุดของกะโหลกนะครับ ตัวกะโหลกเนี่ยตรงนี้ อ่ะ ปกติมันก็จะมีปลอกสายนะครับ ปลอกสายแต่ตัวนี้ไม่มี บางรุ่นก็ไม่มี ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้อง ล้างทำความสะอาดบ่อยนิดนึง เวลาเจอคราบขี้โคลนอะไรอย่างนี้ มันจะได้ สายจะไม่ฝืดนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีตัวบังคับสายอยู่ หาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลอกสายไปหาตัวตีนผีนะครับ เราร้อยเข้าไปเลยนะครับผม อ่า ร้อยเข้าไปนะครับ แทงมาปุ๊บสายมันก็จะโผล่ออกมาด้านปลายนะครับ เราก็ดึงให้สุดนะครับ ดึงสายให้สุด ไอ้ตรงที่ยื่นๆออกมาตรงเนี้ย อ่า ไม่ใช่ตัวกันตีนผีนะครับ แต่เป็นตัว
ยี่สิบแล้ว
ระวังแนวของ ของตัวสลิงนะครับ นี่ ทำให้ตัวสลิงอ่ะ มันเป็นจุด บังคับสาย ให้อยู่ในแกนแกนของตัวที่จะดึงออกแรงดึงเนี่ยนะครับ
สามสิบแล้ว
ถ้าเราไม่ใส่จุดนี้เนี่ย มันจะดึงไม่ได้นะครับ ถ้าเราเอาพาดพาดใส่อย่างเงี้ย เกียร์จะปรับไม่ได้เลยนะ ผมลองดูแล้วตะกี้เนี่ย มันจำเป็นต้องมาในโครงสร้างของเขาแบบนี้ แบบนี้นะครับเราเราก็มาใส่แบบนี้ครับผม
สี่สิบแล้ว ตั้งไว้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้เรายังไม่ต้องล็อกนะครับ อ่า ยังไม่ต้องล็อก มาสังเกตดูเฟืองนะ ผมจะเอามือเนี่ยกดตีนผีแบบนี้เข้านะครับ เข้าไปแบบนี้ก่อน กดเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อแล้วก็ปั่นนิดนึง ให้โซ่มันไปอยู่ในเฟืองที่ประมาณเฟืองที่สามนะครับ แบบนี้นะครับผม อันเนี้ยตรงนี้ผมจะปรับไว้ให้มันมีจุดดึงสปริงนิดนึง ผมก็จะดึงดึงตึงๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่าลืมให้สลิงเนี่ยมันเข้าร่องนะ ตรงนี้มันจะเป็นร่องนะครับ แล้วก็เกี่ยวมาแบบนี้นะครับ ใช้หกเหลี่ยมในการล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นตึงมือนะครับ แน่นไปก็ระวังเกลียวรูดนะครับ <laughs> จากนั้นลองปั่นดูครับ โซ่มันจะตกลงมาอัตโนมัตินะ ตกลงมา มันจะตกลงมาไม่หมดเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตกลงมาไม่หมดก็แสดงว่าสายสลิงที่เราตั้งเนี่ยมันตึงแล้วนะครับ ให้เราหมุนตัวนี้เข้ามา หมุนหมุนออกนะครับ ไม่ใช่หมุนเข้า อันนี้เขาเรียกหมุนเข้า หมุนหมุนผลักผลักเข้าไปเนี่ยเขาเรียกหมุนเข้า นี่หมุนออกนะ หมุนออกเพื่อทำการหย่อนสลิงนะครับ หย่อนแล้วก็ปั่นใหม่ หย่อนไปเรื่อยนะครับ จนโซ่มันตกลงมา ถ้ามันยังไม่ตกลงมาเนี่ยนะครับ ถ้ายังไม่ตกลงมาปุ๊บ เอาใหม่นะครับ เราทำการคลายนะครับผม คลายสลิงตัวเนี้ยให้มันหย่อนลงนะ ให้โซ่มันตกลงมานะครับ ก็คือสลิงมันตึงไป เดี๋ยวนะ โอเค นะครับ คลายออกนิดนึง เดี๋ยวลองปั่นใหม่นะครับ เหมือนโซ่อยากจะลง อ่า เนี่ยครับ โซ่ลงมาแล้วนะครับทุกคน นี่เห็นไหม ลงมาเฟืองเล็กสุดครับ เพราะว่าอะไร ถ้ามันตึงเกินไปเนี่ย โซ่มันลงไม่ได้นะครับ อืม ถ้าเราหมุนจนหมุนตรงนี้จนสุดนะ หมุนออกจนสุดแล้วนะ ทีนี้เราค่อยมาปรับละเอียดเอานะครับ นี่ผมจะทำการล็อกก่อน ล็อกตรงนี้ให้ตึง ง่ายๆนะ ง่ายๆนะครับ ค่อยๆทำไป อ่า โอเคนะครับ นี้จะมาลองกด shifter ดูว่า ตีนผีเนี่ยมันจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ อ่า ลงทีละหนึ่งหรือเปล่า อ่า กระโดด ถ้าลงแบบกระโดดแสดงว่า อ่า มันหย่อนเกินไปนะครับ หย่อนเกินไปเราก็จะทำการหมุน หมุนตรงเนี้ย หมุนเข้าไปด้านใน เข้าหาเฟือง เพื่อตึงให้สลิงเนี่ย มันตึงมากขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ลองปรับดูก่อนนะครับ บางทีสลิงยังไม่ยืดครับ อืม กดทีละคลิก กดทีละคลิกให้มันลงมาครับ แตะเบาๆให้มันลงมา แตะที่ shifter นะ อันนี้รู้สึกว่าโซ่ยังไม่แม่นนะ นะครับ อ่า อาจจะ อาจจะแรงไปนะครับ เราก็หมุนออกปรับ ปรับทีละหนึ่ง ทีละสอง อย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ดูจังหวะโซ่ อ่า โซ่ ลงมาได้ไหม ลงบ้าง ไม่ลงบ้าง อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ลงช้านะ เอาอันนี้ลงเร็ว เอาใหม่นะครับ ไล่ใหม่อีก เริ่มจากเฟืองบนสุดเลยนะ กดหนึ่งครั้งนะครับ กด กดลงหนึ่งครั้ง นะ โซ่มันต้องลงเลยนะครับ อ่า ลงเลย เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ อ่า ใช้ได้ กดอีกหนึ่งครั้ง มันก็ลงมาเรื่อยๆนะ หนึ่งครั้ง อันนี้ก็เริ่ม เริ่มจะเข้า เข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับ บางทีด้วย ด้วยเรื่องของโซ่แล้วเฟืองมันไม่มีน้ำมันเนี่ย อันนี้มันก็ไม่ลื่นเหมือนกันนะครับ ไม่ลื่นเหมือนกัน อ่ะ กดอีก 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 ลงมาทีละหนึ่ง อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ มันเริ่มจะใช้ได้ดีแล้ว เพราะว่าอะไร มันอยู่ที่การปรับตรงนี้นะครับ บางทีอาจจะปรับครั้งละสองนะครับ ทีละสองหมุน หมุนทีละสองคลิกนะครับ แล้วก็เอาอะไร mark ไว้ก็ได้นะ mark ไว้ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ สองรอบ อ่า หมุนออกก็คือทำให้สลิงมันหย่อนนะครับ ถ้าหมุนเข้าทำให้สลิงมันตึงนะครับ ผลักเข้าไปด้านในนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้น อ่า มา ต้องกดแรงๆนิดนึงนะครับ สแลมนะครับ กดเข้าสอง ถ้าจะกดลงก็หนึ่งครั้งนะ ก็จะให้ให้โซ่มันลงมาแต่ละเฟืองหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง โอเคครับ ก็จะต้องหยอดน้ำมันนิดนึง ตอนนี้ เรื่องของระยะห่างของตีนผีแล้วก็ การใช้โซ่เนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับ Sram FORCE ก็ปรับเหมือนกันนะ ในส่วนของตีนผีนะครับ ถ้า jockey pulley ตัวกลางไม่ตรงกับร่องเฟือง อ่า โซ่เอาง่ายๆคือโซ่ตกออกมาทางด้านนี้นะครับ เราก็ต้องมาปรับในส่วนของของอ่า high นะครับผม ก็คือน็อต ตัวนี้นี่เห็นไหมมันจะมีตัว H Hotel เนี่ยกำกับอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ตัว L เห็นไหมเล็กๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้คือ low นะครับ ก็ใช้สำหรับถ้าโซ่มันตกเข้ามาในซี่ลวดด้านในนะ เราก็มาขันปรับตรงนี้ไม่ให้โซ่มัน มัน วิ่งเกินไป สำหรับตีนผีนะครับ อันนี้ปรับในส่วนของตีนผีนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่ตัด ตัดแล้วก็ทำการใส่ปลอกเก็บปลายสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆสำหรับการปรับจูนเกียร์นะครับ ง่ายไหมทุกคน ผมว่าก็ง่ายดีนะ ไม่ซับซ้อนนะครับ อ่า จริงๆ ถ้าปรับจริงๆก็ไม่ถึง สองสาม นาทีนะ ถ้าปรับละเอียดนะครับ อันนี้ก็ชุดขับ อ่า ชิมาโน่ผสมกับ SRAM นะครับ SRAM FORCE ขาจาน Dura-Ace ใบจานโรเตอร์ อ่า บี เอ็ม ซี สวยครับหล่อดี ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เพราะว่าจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับจักรยานผมก็ไม่ได้เก่งมาก แต่ก็พอทำได้นะครับ ทุกคนพอทำได้ อาจจะมีบางอย่างที่ผมไม่รู้ แม้กระทั่งศัพท์ อ่า ศัพท์เกี่ยวกับการเรียก อุปกรณ์จักรยานอะไรเงี้ย ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ก็พี่ๆเพื่อนๆที่พอรู้ก็คอมเมนต์มานะ ผมก็จะได้รู้ เพื่อนๆคนอื่นก็จะได้รู้ไปด้วยนะ คราวหน้าเราเราก็จะได้เรียกกันถูกนะครับ ว่าอันนี้มันเรียกอันนี้นะ อันนี้เรียกแบบนี้แบบนี้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ